นี่บริษัทเราเขายังไม่ไล่โจรออกอีกเหรอเนี่ย
ที่ฉันให้เธอทำงานต่อนี่ไม่ใช่เพราะว่าฉันใจดีอะไรหรอกนะ แต่ถ้าขืนปล่อยเธอไปเนี่ย เงินที่เธอยักยอกบริษัทไปฉันก็ไม่ได้คืนนะสิ
บริษัทนี้ก็บ้าไปแล้ว ให้โจรจับเงินนี่นะ นี่บริษัทเราเขายังไม่ไล่โจรออกอีกเหรอเนี่ย
คนเราเนี่ย ควรมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะฟาง อย่าพูดแบบนั้นเลย ยังไงตอนนี้หมิวเขาก็กำลังทำงานกับเราอยู่อะ
ทำมาเป็นพูดดี ขนาดเงินบริษัทมันยังยักยอกเลย นี่แกระวังไว้เถอะเงินในกระเป๋าแกไม่รอดแน่
เธอทนได้ใช่ไหม ที่ต้องมาทำงาน ทั้งๆที่คนอื่นก็ตาหน้าว่าเธอทำผิด
ทนได้ค่ะบอส แค่บอสให้โอกาสหนูเนี่ยก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ
ที่ฉันให้เธอทำงานต่อนี่ไม่ใช่เพราะว่าฉันใจดีอะไรหรอกนะ แต่ถ้าขืนปล่อยเธอไปเนี่ย เงินที่เธอยักยอกบริษัทไปฉันก็ไม่ได้คืนนะสิ มาทำงานใช้หนี้แบบนี้แหละแฟร์ๆดี และต่อไปก็อย่าทำผิดอีก
ค่ะบอส แม่ เงินเดือนหมิวออกแล้วนะ แต่ว่าเขาก็หักเงินเดือนหมิวไปครึ่งนึงนะคะ
แล้วลูกมีพอใช้เหรอลูก
หมิวประหยัดเอาได้ค่ะ ก็ยังดีกว่าตกงานเนาะ
ลูกโชคดีนะที่มีเจ้านายใจดีแบบนั้นน่ะ ถ้าเป็นที่อื่นเขาคงจับลูกเข้าคุกไปแล้ว แล้วถ้าเป็นแบบนั้น แม่จะทำยังไง
เพราะว่าเขารู้ไงคะ ว่าที่หมิวยักยอกเงินบริษัท เพื่อที่จะเอามารักษาแม่ เขาก็เลยเห็นใจนะคะ ถ้าหมิวย้อนเวลากลับไปได้หมิวก็จะทำแบบเดิม เพราะหมิวไม่อยากเสียแม่ไป
ถึงแม่จะมีชีวิตอยู่ต่อ แต่แม่ก็ไม่สบายใจหรอกนะ ที่หมิวต้องมาทำผิดเพื่อแม่ สัญญากับแม่นะ ว่าจะไม่ทำอย่างนั้นอีก เราได้รับโอกาสดีแล้ว อย่าไปทรยศเขาอีกนะลูก
ค่ะแม่ แม่หายไวๆนะ
หมิว เดี๋ยวหมิวช่วยเช็คสต็อกให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ยังไงก็ช่วยดูจำนวนแล้วก็ราคาทุกอย่างให้ถี่ถ้วนด้วย
โถโถ จากพนักงานการเงินถูกลดมาเป็นแอดมินเช็คของรับใช้เซลล์น่าสงสารอ่ะ
อย่าพูดแบบนี้เลย ตอนนี้หมิวเขาก็ทำงานเต็มที่ แล้วก็รับผิดชอบงานมากกว่าเธอด้วยซ้ำ
หมิวรู้นะคะว่าหมิวเคยทำผิดมาก่อน แล้วก็ยิ่งละอายใจที่บอสให้โอกาส แต่รับรองค่ะว่าจะไม่เกิดความผิดพลาดอีกแน่นอน
จะพูดแขวะเพื่อเลยนะหมิวเขาไม่ใช่คนเลวโดยเนื้อแท้ ตอนนั้นที่เขาเอาเงินไปเนี่ย เขามีความจำเป็นเพื่อที่จะเอาไปรักษาแม่ แล้วที่เขาถูกจับได้เนี่ยหมิวเขาพยายามที่จะเอาเงินมาทยอยคืนเข้าบัญชีบริษัท บัญชีก็เลยต้องถูกตรวจสอบ ขโมยที่ไหนเขาทำกันแบบนี้
โจรก็คือโจรไม่ต้องมาหาความชอบธรรมให้มันเลย ไอ้บริษัทนี้ก็แปลกเนาะทำไมถึงเก็บคนแบบนี้ไว้นะ นี่คอยดูนะถ้าวันหนึ่งเงินหายของหายขึ้นมา ฉันจะสมหน้าให้
เหมียว ยังอยู่อีกเหรอ งานมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ คือหมิวรีบเตรียมเอกสารสำหรับทีมขายวันพรุ่งนี้นะคะ
อ๋อ เออ นี่คุณสามารถเบิกโอทีได้นะรู้ไหม เพราะว่ามันเลยเวลาเลิกงานแล้ว
หมิวไม่รับโอทีดีกว่าค่ะบอสหมิวยินดีแล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อที่จะได้ชดใช้กับความผิดที่หนูเคยทำไปอะค่ะ
งั้นก็เอาที่คุณสะดวกใจเลยแล้วกันครับ อ๋อแล้วช่วงนี้คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
คุณแม่อาการดีขึ้นแล้วค่ะตามลำดับเลยค่ะบอส
ฝากความห่วงใยถึงท่านด้วยนะครับ ขอให้ท่านแข็งแรงแล้วก็หายไวๆ
ขอบคุณมากค่ะบอส
งั้นก็รีบทำงานเถอะครับ จะรีบกลับไปหาแม่ ยอดหนี้ที่ค้างใกล้จะครบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะบอสอีกประมาณ2 เดือนก็จะครบจำนวนแล้วค่ะ
ผมต้องขอชื่นชมในความอดทนของคุณนะครับ และขอย้ำว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
รับทราบค่ะบอส
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะให้คุณรับหน้าที่ในการจัดการในเรื่องของกิจกรรมงานจัดเลี้ยงปีนี้
เออบอสจะให้หมิวจัดการทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณทำได้ไหม ถ้าคุณทำได้นะ ผมจะให้คุณกลับมารับตำแหน่งเดิม
หมิวทำได้ค่ะ ขอบคุณบอสมากเลยนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ไว้ใจหมิวอีกครั้ง
ครับ ผมเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้โอกาส รักษาไว้ให้ดีนะครับ ทั้งเงินและก็โอกาส
ได้ค่ะ
บริษัทนี้ก็บ้าไปแล้ว ให้โจรจับเงินนี่นะ
เลิกอคติกับเพื่อนสักทีเถอะ ขนาดบอสเขายังให้โอกาสเลย สวัสดีครับบอส
มากันพร้อมแล้วนะ งั้นเราก็ไปประชุมประจำเดือนกันเถอะ
ครับ หมิว ดีใจด้วยนะ ที่ได้กลับมาทำงานตำแหน่งเดิมอะ แล้วใช้หนี้ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณนัทมากเลยนะที่ให้กำลังใจหมิวตลอดเลยอะ เฮ้ย ลิ้นชักถูกงัด เงินในลิ้นชักก็หาย มีคนงัดเอาเงินไป
ใช่เหรอ ฉันว่าเธอสร้างสถานการณ์มากกว่า เธอเอาไปเองหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ ฉันสาบานได้ กุญแจยังอยู่นี่อยู่เลย
จะบอกนะว่าเงินที่บอสให้หายไปหมดเลยอะ
ถ้าเงินมันจะหายไปเฉยๆมันก็ดูน่าสงสัยไง เพราะว่ากุญแจอยู่ที่เธอ เธอก็เลยสร้างสถานการณ์ขึ้นมา อ๋อ ถึงว่าตอนที่ประชุมอ่ะ เธอออกมาจากห้องสองสามรอบ นี่กะจะมาขโมยเงินใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
บอสคะ บอสเห็นหรือยังคะ ผลของการเก็บคนทุจริตเอาไว้ในออฟฟิศของเราอ่ะ
เอาล่ะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าหลังจากเกิดเรื่องของหมิวเนี่ย ทางบริษัทก็ได้ตรวจสอบพฤติกรรมของคุณด้วย โดยการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ทุกจุด
นี่ บริษัทของเราติดกล้องวงจรปิดด้วยเหรอคะ ทำไมเราไม่เห็นรู้เลยอะ
ก็บอกอยู่ว่าเป็นการตรวจสอบพฤติกรรม ถ้าบอกว่ามีกล้องก็ระวังตัวกันนะสิ
ถ้างั้นเราก็เช็คได้ใช่ไหมคะว่าใครเป็นคนงัดลิ้นชัก
ใช่ ทีนี้เราก็เห็นแล้วนะว่า คนที่ขโมยเงินในลิ้นชักของหมิวคือใคร
จะบอกนะฟาง ว่าเธอเป็นคนยักยอกเงินน่ะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เออฉันยอมรับก็ได้ ฉันเป็นคนเอาไปเองอะ ฉันก็แค่อยากแกล้งหมิวมันอะแต่ฉันไม่ได้มีเจตนาจะขโมยอะไรเลยนะ ฉันก็แค่หมั่นไส้มันอะที่บริษัทไม่เอามันออกอะ
อยากจะแกล้งเหรอ ไม่ได้อยากเอาเงินไปจริงๆหรอกเหรอ
ไม่นะคะบอสฟางไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆนะคะ
หยุดโกหกสักทีเถอะฟาง หลังจากเกิดเรื่องของมิวนะ ผมก็สั่งฝ่ายบัญชีตรวจสอบอย่างละเอียดและพบว่าคุณเองก็ยักยอกเงินบริษัทไปทีละนิด อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ และจากนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกฟาง คำสั่งของผมมีผลทันที
บอสคะฟังขอร้องนะคะ ให้โอกาสฟางอีกครั้งเหมือนที่ให้โอกาสหมิวได้ไหมคะ
หมิวเขาทำไปเพราะความจำเป็นฟางแต่คุณทำไปเพราะสันดานตัวเอง เก็บของแล้วออกไปจากบริษัทของผม
บอสคะ
ขอบคุณบอสมากนะคะ หนูคิดว่าหนูต้องหาเงินมาใช้หนี้อีกแล้วอ่ะ
ที่จริงกล้องวงจรปิดนั้นอ่ะผมสั่งเอาไว้เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของคุณแต่ไม่คิดว่าคนที่ปรากฏในกล้องเนี่ยจะเป็นฟาง
แม่คะ นี่คุณกรณ์เจ้านายหมิวเขามาเยี่ยมแม่ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ขอบคุณคุณกรณ์มากนะคะ ที่ให้โอกาสหมิวได้ทำงานชดใช้หนี้
ครับผมเข้าใจถึงความจำเป็นนะครับคุณแม่และตอนนี้หมิวก็ใกล้จะปลดหนี้ได้แล้วครับ
คุณกรณ์เขาดีกับหมิวมากเลยค่ะแม่ หมิวโชคดีมากเลยค่ะที่ได้ทำงานที่บริษัทนี้
หมิวเขาเป็นคนขยันมากนะครับตั้งใจทำงานคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะ
รักษาโอกาสดีที่ได้รับไว้นะลูก แล้วก็จำไว้ อย่าทำผิดซ้ำอีก
ค่ะแม่ การตัดสินคนจากอดีตก็เหมือนการตัดสินหนังสือจากหน้าแรก ทั้งที่บทสรุปสำคัญอาจรออยู่ตอนท้าย ดังนั้นเมื่อใครสักคนกล้าสำนึกผิดและเริ่มต้นใหม่ การให้อภัยจึงคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่มอบให้กันได้
เดี๋ยวจะมองหน้าแม่มองต่อหน้าหน่อยขอบคุณครับ พี่จอนคุณแม่ครับ
คุณแม่ครับ
ถ้าคุณแม่ไม่ว่าอะไร
ถ้าคุณแม่ไม่ว่าอะไรเนี่ย
ผมขอมาเป็นพ่อมิวได้ไหมครับ
ผมขอเป็นพ่อของ
พ่อ
พ่อเลี้ยงสวัสดีค่ะ
พ่อขอ